คุณผู้ชมครับ ผอมอย่างมีสมดุลวันนี้ เราจะมาพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอเคยอ้วนตั้งแต่จำความได้ เธออ้วนมาตั้งแต่ป สาม เด็กผู้ชายในวัยเดียวกัน มีปฏิกิริยารังเกียจไม่อยากเล่นด้วย และโดนล้อจนเธอมีฉายาต่างๆนานาว่า อ้วนดำ โอ่งแดง เธอจะรู้สึกโกรธมากหากมีคนล้อเธอว่า ขาใหญ่เหมือนท่อนซุง อะไรคือแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักของเธอ ไปติดตามชมกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ทำงานเป็นพนักงานประจำค่ะ อ่า ทำไมถึงอ้วน อ้วนตั้งแต่เกิดหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้อ้วนตั้งแต่เกิดนะคะ อ้วนตอนประมาณ ปสาม ปสี่ ค่ะ น้ำหนักเริ่มขึ้น แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนจบ ปหก นี่น้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลได้มั้งคะ ก็ว่าเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตของเรา ใช่ แต่ว่าเป็นคนที่อยู่บ้านไม่ค่อยไปไหน ก็เลยแบบไม่ค่อยเจอว่าคนนู้นใส่ยังไง ใส่แบบไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็พอเข้าไปมหนึ่ง ถามว่าเป็นคนอยากออกกำลังกายไหม ด้วยสภาพแวดล้อมตอนนั้นน่ะค่ะ เอ่อ เป็นเด็กเนาะ ไปเรียนเสร็จก็กลับบ้านแบบเนี้ยค่ะ มันไม่รู้ว่าเราจะเอาสถานที่หรือว่าพื้นที่ตรงไหนในการออกกำลังกาย เพราะว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่า เอ่อ เทคโนโลยีมันก็ยังเข้าไม่ถึงสักเท่าไรค่ะ เอ่อ มาพีกสุดๆเลยตอนจบมหก น้ำหนัก หกสิบ กิโล กับคนที่รูปร่างแล้วก็ความสูงขนาดเนี้ยค่ะ คือส่วนสูง ร้อย ร้อยห้าสิบสาม ใช่ กับส่วนสูงแค่นี้แล้วหนัก หกสิบ กิโล ทุกคนลองคิดว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วพอเข้ามาปีหนึ่ง เอ่อ การใช้ชีวิตในตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรค ถามว่ามีคนล้อไหม ก็มีคนล้อ แต่ว่าน้ำหนัก หกสิบ กิโล กับคนที่รูปร่างแล้วก็ความสูงขนาดเนี้ยค่ะ คือส่วนสูง ร้อย ร้อยห้าสิบสาม ใช่ กับส่วนสูงแค่นี้แล้วหนัก หกสิบ กิโล ทุกคนลองคิดว่าจะเป็นยังไงนะคะ พอเข้ามาปีหนึ่ง เฮ้ย มันไม่ใช่ คือเห็นเพื่อนๆ คือเข้าไปแรกๆเนี่ย เห็นรุ่นพี่ ไม่ได้รุ่นพี่ผู้ชายนะคะ มีแต่รุ่นพี่ผู้หญิงตัวสวย ตัวเล็กๆ ผอมๆ แล้วเขาใส่ชุดสวย แล้วเพื่อนๆไม่มีใครตัวใหญ่เลย มีเนี่ยตัวใหญ่อยู่คนเดียว แบบมันก็เลยเปลี่ยนเลย จุดเปลี่ยนเลยในชีวิตก็คือ มีรุ่นพี่ปีสี่มีกิจกรรมวิ่งรอบหนองยาไซ ก็เลยไปเข้าร่วมกิจกรรมของรุ่นพี่ ก็ทำทุกวันทุกวันไปวิ่ง อ่า อาทิตย์หนึ่งกลับมา น้ำหนักลง ห้า กิโล แต่ถามว่าพอใจไหมกับน้ำหนักที่ลง ไม่ได้พอใจนะคะ เพราะว่าสัดส่วนเราไม่ได้ลงเลย แล้วก็เป็นโครงการต่อเนื่องจากมหาวิทยาลัย คือมีการ อ่า เต้นแอโรบิกในมอ ใช่ค่ะ ก็ไปเข้าร่วมอีก มันติดอะค่ะ คือเราทำทุกวันแล้วมันติด ทีนี้เพื่อนที่ไปออกด้วยกันเขาก็เลยบอกว่า อ่า นี่ป๊อปไปออกกับเราไหม อยู่หน้ามอเราก็มีสวนสุขภาพ เราเข้าปีหนึ่งมาเนาะ เราไม่ได้ไปไหนเลย เราอยู่แค่ห้อง ไปเรียนแล้วก็กลับมานอนที่หอ คืออยู่หอพักใน ก็คือจะไม่ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เพื่อนก็ชวนไป ก็ไปกับเพื่อน ทีแรกก็ไปกับเพื่อน ทีนี้เพื่อนบอกว่าวันนี้ฉันไม่ไปนะ แต่ว่า คือเรา เราเป็น เราเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วไงคะ แบบมีรำมีอะไรแบบเนี้ย เวลาใส่ชุด เพื่อนเขาก็จะสวย แต่เราแบบ เฮ้ย เราก็รำสวยนะ แต่แบบมันเทอะทะอะ มัน มันไม่ได้สวยเหมือนเขาอะ เราก็เลย เราก็เลยอยากหุ่นดีบ้าง ใช่ค่ะ แล้วเราก็ไปออกกำลังกายทุกวันทุกวัน เพื่อนก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง อ่า อันนี้อยากบอกทุกคนเลยว่าถ้าคนจะลดน้ำหนักนะคะ ไม่ควรลดแบบป๊อปเลย ช่วงแรกนี่ป๊อปคือแบบกินอาหารมื้อเดียว ไม่กินอาหารเช้า กินแค่กลางวัน กินแค่ตอนกลางวัน แล้วก็ลดหมดเลย หวานมันเค็ม ขนมไม่เอา กินแค่น้ำเปล่า กินแค่อาหารกลางวัน ตอนเย็นกินนม เรารักสุขภาพอะเนาะ เราก็ต้องหาข้อมูลว่าอะไรแบบดีอะไรแบบนี้ค่ะ น้ำหนักมันลงมาถึง สี่สิบเก้า กิโล แล้วมันไม่ไปไหนเลย เราก็เลยหาว่าเราก็ไปออกกำลังกาย กินเราก็กินแบบนั้นเหมือนเดิม แล้วทำไมน้ำหนักเราไม่ลงวะจาก สี่สิบ จาก สี่สิบเก้า ทำไมมันไม่ลดลง สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด ทำไมไม่ลง เพราะอะไร เราก็เลยไปหา อ่า หนูกินนมยี่ห้อหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นนม นมวัวเนาะ ตอนกลางคืน ตอนเย็นหนูจะกิน กินแค่นม แต่เป็นนมวัว ก็เลยไปเสิร์ชดู เขาไม่ได้ให้กินนม นมวัวตอน ตอนเย็นนะคะ เขาให้กินนมถั่วเหลือง เราก็เลยปรับ ปรับไปกินนมถั่วเหลือง แล้วเราก็ เรารู้สึกว่าเราฮึกเหิมอะ เราจะลงแล้วอะ แบบใครเห็นก็ทัก ใครเห็นก็บอกว่า เออ ทำยังไง ทำไมถึงผอม อะไรแบบนี้ค่ะ การกินเนี่ยมี มีผลต่อ อ่า น้ำหนักตัวของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีผลต่อ อ่า ร่างกายของเราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ฝากถึงคนที่ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็ถ้าอยากลดน้ำหนักนะคะ ก็ให้ปรับเปลี่ยนวิธีการกินของตัวเอง ไม่มีใครมาสั่งเราได้ว่าเราจะทำอะไรแบบไหนยังไง ถ้าใจเราไม่เอา ฉะนั้นแล้วเราต้องเราต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเราเราอยากเราอยากมีรูปร่างหรือว่าอยากมี สุขภาพที่ดีแบบไหนนะคะ ต้องเริ่มที่ตัวเราค่ะ จัดการกระบวนการการกินของตัวเองก่อน ก็สำหรับว่าสำหรับข้อมูลวันนี้ก็ น่าจะเป็นกำลังใจหรือว่าแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่กำลัง จะลดน้ำหนัก ป๊อบทำได้ทุกคน ก็ต้องทำได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ